สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวรถยกโฟล์คลิฟต์นะครับ รถยกโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้านะครับ พลังงานสะอาดนะครับ แบรนด์มิตซูบิชินะครับ เดี๋ยวจะเล่าสเปคให้ฟังนะครับ ตัวนี้เป็นรถยกไฟฟ้า 2.5 ตันนะครับ เสาสูง 4 เมตร 7 นะครับ 3 ตอน full free เข้าตู้คอนเทนเนอร์ได้นะครับ พ่วงมาด้วยตัวแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน นี่ครับ ก็แบตเตอรี่ลิเธียมใช้งานต่อเนื่องได้ 5 ชั่วโมงนะครับ ชาร์จ0ถึง100 2 ชั่วโมงนี่ฮะ นี่เลยนะครับ แล้วก็ มาด้วยยางขาวนะครับ ยางขาวทั้ง 4 ล้อไม่ทิ้งรอยเหมาะกับการใช้ในอาคารครับ ใช้ในอาคารก็คือถ้าเป็นตัวยางดำแบบนี้นะครับ อย่างเงี้ย ก็จะเวลาวิ่งในอาคารเนี่ยตัวยางดำก็จะทิ้งรอยนะครับ ยางขาวนี่จะไม่ทิ้งรอย นิยมใช้ในโกดังหรือ warehouse ที่ มีความสะอาดนะครับ ต้องการความสะอาดแล้วก็ต้องการมลพิษนะครับ ก็ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของทางมิตซูเลยนะครับ เป็นตัว ที่ตัวเดิมเนี่ยจะเป็นมอเตอร์DC นะครับ มีแปรงถ่านนะครับ ตัวนี้เป็น AC ไม่มีแปรงถ่านแล้ว ตัวมอเตอร์เนี่ยก็คือเราใช้ไปเลยแค่ เป่าฝุ่นทำความสะอาดนิดหน่อยก็โอเคแล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จะต้องมาเปลี่ยนแปรงถ่านมา service PM อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาด้วยตัว blue light blue light ด้านหลังนะครับ blue light นะครับ แสง blue light แล้วก็ไฟ red zone ซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปขับให้ดูนะครับ ตัวโฟล์คลิฟต์ของทางมิตซูเนี่ยก็คือมีตัว safety ที่ดีมากๆนะครับ ถ้าไม่คาดเข็มขัดไม่คาด belt นะครับ ตัวรถไม่วิ่ง ถ้าไม่มีคนนั่งบนเบาะ3 วิตัวรถก็ไม่วิ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองขับให้ดูนะครับ นี่นะครับ สมมุติว่าผมขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่คาด belt นะครับ นั่งบนเบาะก็ไม่สามารถใช้งานได้ครับ ตัวลิฟต์นะครับ เราต้องคาด belt นะครับผม ถึงจะใช้งานได้นะครับ คาด belt แล้วไม่นั่งบนเบาะ3 วินะครับ ตัวรถก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับนี่ครับ คือความปลอดภัยของเขานะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นรถ มือสองครับ เป็นรถมือสองที่กลับมาจากงานเช่าก็คือสภาพอย่างนี้เลย ชั่วโมงน้อยมากๆนะครับ แล้วเป็นแบตลิเธียมด้วยนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของทางมิตซูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูว่าตัวเขาเนี่ยเงียบแค่ไหนครับ นี่ครับไฟ red zone นะซ้ายขวา ก็ นี่ครับ นี่ครับ นี่เสาก็เตี้ยนะครับ ตัวเสาจะไม่เกินหลังคานะครับ ตัวนี้ก็คือสวยมากๆครับสภาพนะฮะใช้งานไป100กว่าชั่วโมงนะครับ สมมติว่าผมลงจากรถแล้วไม่ดึงเบรกมือนะครับ เดี๋ยว alarm ก็จะร้องเตือนครับ นี่ alarm ร้องเตือนแล้ว ตัวนี้ก็คือสามารถปรับตั้ง speed limit ได้ speed alarm ได้นะครับ ว่าลูกค้าจะใช้ความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ สามารถปรับตั้งได้เลยจำกัดความเร็วได้นะครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยจะสามารถดูโค้ดต่างๆได้นะครับ ดูโค้ดต่างๆได้ แล้วก็ สามารถตั้งการยกน้ำหนักนะครับ เราสามารถรู้น้ำหนักสิ่งของหรือพาเลทที่เรายกได้เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าสนใจรถยกโฟล์คลิฟต์นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ที่บริษัท United Motor Work วัดเซลธีรพัฒน์นะครับยินดีเข้าไปดูหน้างานนะครับ เพื่อเลือกรถหรือเครื่องจักรที่เหมาะสมกับหน้างานให้กับลูกค้านะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0985387456 นะครับ สวัสดีครับ